วันนี้ใครชอบกินดีวัวขมๆครับต้องตามลุงเด่นมาครับ EP นี้พิเศษแน่นอนครับนี่เลยครับเรามีวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดีครับต้องตามไปดูว่ารสชาติวันนี้จะเด็ดขนาดไหนนะครับนี่
ในห้างขายกิโล200กว่านี่หนังก็ได้ละ หนังหมู นี่แล้วดูนี่กระเพาะหมู โอ้นี่ทำข้าวต้มครับ นี่โอ
โอ้้
ย เด้อพี่น้องโคตรอลังการงานสร้างครับวันนี้ ลาบหมูใส่ดีวัวขมขม คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าถึงลืมชายที่รัก สวัสดีครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
ค่ะสวัสดี FC ค่ะ
มากินข้าวปลา วันนี้โอ้โหได้ของดีมาอีกแล้ววันนี้ไส้หวาน กระเพาะหมูเนื้อหมูอุ้ย ลืมหนังหมู ทำลาบอีสานแซ่บๆแล้วก็มีไส้หวานห้อยมาลงตรงเตง ทำกับข้าวกับปลากันอยู่ที่สวนเรานะบรรยากาศวันนี้บอกว่าเลยว่าชิลมากครับ เหมือนฝนจะตกไหมเธอ เนาะ
อืมว่าโตดอกอากาศ
อันนี้มันดีกับเราไหมต้นไม้เนี้ยอะไรนะเขาเรียกต้น
ครึ้ม ซากุระ
ซากุระเมืองไทย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
นะ รถทำให้รถเราเป็นรอยหน่อยๆ วันนี้จะมาหากินข้าวกินปลาครับกินลาบหมูกับ ลูกชิ่ง
อืม
หาผักอยู่ที่สวนเก็บมะนาวกันมากินข้าวป่าเข้าสวนกันครับ ไม่อยากจะโชว์สวนเท่าไหร่วันนี้ FC บอกแล้วว่า เสียดายสวนมากเลย ปีเดือนหนึ่งมาครั้งสองครั้งก็เลยแบบรกหน่อย นะไปเดี๋ยว พี่อาจจะได้ไปเอาหนังหมู
เอาไปเลย
ไป
ไปเลย
เอาหนังหมูเลย ลืมหนังหมูพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันไปเอาหนังหมูก่อน มาแล้วครับพี่น้องวันนี้เมนูโคตรเด็ดนะ ใคร ยังไม่ได้กินข้าวกินปลาครับเตรียมกับข้าวกับปลามาวันนี้ จัดพิเศษ ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนแน่นอนมันจะเป็นยังไงรอแป๊บหนึ่ง ลาบหมูขมลาบอีสานขมครับ ใส่ดีวัววันนี้เอาดีวัวมาพวงหนึ่งเลยดีวัวเมื่อวานนี่น้ำมันพืชเก่าจากบ้านเรา มาอยู่ไร่อยู่นาเนี่ย รักษาไว้ให้ดี ลมแรงเห็นไหมอู้ลมแรงครับ เห็นไหม เนี่ยจุดแก๊สเกือบไม่ติดอ่ะแต่ว่า ถ้าเรามีน้ำมันพืชเก่าเนี่ยก็ใช้ดี นี่วันนี้วัตถุดิบลุงเด่น สุดยอดอลังการครับ เดี๋ยวขอย้ายเตาแป๊บหนึ่งนี่นะ ติ่งแน่นอนครับวันนี้นะบอกไว้เลยเมนูนี้เอาไปทำกินสงกรานต์ได้นะนี่ก่อนอื่นเลยขอโชว์นี่ก่อน โอ้โห ตอนยอนครับดูเนี่ยขมตายเบ้าเรื่อง เผ็ดเผ็ดขมขมครับวันนี้เราจะก้อยแบบ นี่ดูเป็นพวงดีอย่างนี้ครับ สุดยอดหนังหมู หนังหมูสดครับเราเอาเนื้อมันไปทำแดดเดียวแล้วใครดูคลิปเมื่อวาน นี่หนังหมูลาบอีสาน เผ็ดๆนะ มีตับหมูตับใหม่เนาะนี่สะโพกหมู สุกนะครับเมนูนี้ไม่ได้กินดิบนะจะกินสุกครับนี่คือ ตับหมูแล้วก็นี่คือเนื้อสะโพกครับ อันนี้สุดยอดเลยนี่ กระเพาะหมูสด นี่ กระเพาะหมูแบบสดๆยังไม่ทันได้ต้มครับได้ต้มมามันจะฟูขึ้นมานะ เวลาเคี่ยวนะงอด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 นะแล้วนี่คือไส้หวาน บางคนบอก โรงเรียนไปซื้อยังไงให้ได้ไส้หวานครับนี่ของร้านปยาร้านพี่นิดที่เขาไปทำกระเต่าเลือดหมูมาซื้อเจ้านี้หมดแหละอันนี้คือไส้หวานเดี๋ยวเราต้มมานะครับใส่ตะไคร้ใส่ข่าเข้าไปอยู่สวนเนาะ โอ้โหแบบป่ากิน ทำเป็นไส้อ่อนทอดกระเทียม ได้หลากหลายเมนูครับแล้วนี่เลยข้าวต้มกระเพาะหมูนี่ก็เด็ดอร่อยมากๆนี่ รอ ไฟเรามีถ่านเราจะต้มกับเตาถ่านวันนี้ ต้มกันไปกินกันไปกินข้าวอยู่นี่นะครับน้องฝ้ายก็เก็บยอดมะกงมะกอกเดี๋ยวเราไปเก็บดอกใบผักติ้วมากินกับอีก
โอ้ค่ะ
นะ เมื่อกี้มีอะไรอีกผักอะไรนะที่เด็ดมาเมื่อกี้อีก
ไปนู่นนู่น
พร้อมแล้วครับวันนี้เมนูเด็ดของเราสุดติ่งก็อยู่ตรงนี้แหละครับวันนี้นะ ต้มเครื่องในต้มหนังครับเดี๋ยวทำเป็นกากหมูได้นะเธอ เนี่ย หั่นเป็นเส้นๆเอาเป็นกากหมูทอดกินกับ เขาเรียกอะไร ทอดกินกับอะไรแคบหมูหรือทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเป็นกากหมูได้นี่ครับ
อ๋อ ค่ะ อร่อยเอาไว้
แล้วก็นี่ก็เป็นดี ยกเลยจะลาบหมูเลย โอ้ซาใจขนาด อยากกินนี่วันนี้อยากกินไส้หวาน ทอดกระเทียม หรือเอาไปลวกจิ้มทำน้ำจิ้มแจ่วขมเนี่ยได้หมดเลยวันนี้จะกินน้ำจิ้มแจ่วขมครับ ก่อนอื่นเลย ต้มเลยเนาะ
จบเลย
แตกแล้วนี่ พี่น้องต้มสุกหมดเลยครับนี่ ทุกอย่างสุกนะครับ นี่ รอมันเดือดแป๊บหนึ่งจ้ะ มาครับ ลาบเนียนๆวันนี้ใช้สะโพกหมูครับนี่นะใช้หมูสดๆนะครับในการทำเมนูพวกนี้ต้อง เน้นความสดของวัตถุดิบครับ โอ้อันนี้เราทำแหนมหมูก็ใช้ย่อยนะครับแหนมหมูโรงเรียนก็โรงเรียนทำแหนมหมูอร่อยนะทำแหนมเนื้ออร่อยเนี่ยแหนมหมูผมยิ่งเด็ดกว่าอีกนะนี่ ใช้หมูที่มันสดๆครับใช้ หนังหมูเยอะมาก อีกชิ้นหนึ่งอาจจะทำแหนมหมูไว้กินไหม โอ้นุ่มดีครับลาบแป๊บเดียวเหนียวเลย นี่ เผ็ดเผ็ดกินข้าวเช้า วันนี้จะได้แซ่บๆแดดก็เริ่มมาแล้วครับ ลาบหมูขม ลาบอีสานขมครับวันนี้ ฉลองทรงผมใหม่ ไปอยู่โรงพยาบาลไปเฝ้าน้องมาไม่ได้ตัดผม ผมยาวมาหลายวันครับ นี่ผู้จัดการก็เตรียมผักเตรียมอะไรมาเลย อยู่สวนฟังเสียงนี่ก็ม่วนหูอยู่เด้อพี่น้องเอ๋ย นี่เป็นแต่แซ่บบ่ สุดยอดอลังการครับพี่น้องเอ๋ย แบบโอ้โหไส้หวานนี่กำลังแบบนี่ แพงนะไปซื้อในห้างนี่ไส้หวานที่ดิบๆนะครับเขาเอาไปหั่นบางคนก็กินหมูกระทะนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ย่างบนเตาหมูกระทะมันจะอร่อยมากครับ นี่ ในห้างขายกิโล200กว่านี่หนังก็ได้ละ หนังหมู ทั้งแหนมทั้งใส่ลาบครับหนังหมู พี่น้องดูนี่ก็ไส้หวาน โอ้ คุณนะ เอาไปหมักก็ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วขมนี่ก็สุดยอดแล้วครับ นี่แล้วดูนี่กระเพาะหมู โอ้นี่ทำข้าวต้มครับ ก็มาดูใกล้ๆนี่ข้าวต้มกระเพาะหมูนะสุดติงครับ จิ้มแจ่วก็เฉยๆเนี่ยก็ได้เรื่องแล้วผมลืมใส่ตับ หมูก็ตับแบบสดๆนะต้มทุกอย่างให้สุกหมดนะครับ นี่ต้มหมูไปเลยนี่เดี๋ยวมาทำแจ่วกินกันก่อนเธอ พี่น้องใครเคยกินบ่ สุดยอดเมนู นี่นะ นี่ทำแหนมเดี๋ยวเก็บนี่ไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี้ไปทำแหนมก่อนนี่ แหนมหมูครัวลุงเด่นครับใส่หนังแซ่บแน่นอน น้อง แจ่วบอกพริกผง อันเนี้ย พริกผงพริกป่นคั่วใหม่ๆครับ ใส่พริกป่นเข้าไป อันนี้แจ่ว บางคนก็ชอบแจ่วขมบางคนก็ชอบแจ่วเปรี้ยวถ้าแจ่วเปรี้ยวสวนเรามะนาวเยอะแยะ พริกป่น ข้าวคั่วหอมๆครับคั่วใหม่ๆ ช่วงนี้ว่างคั่วข้าวคั่วดีๆ แล้วก็น้ำปลา
ใกล้สงกรานต์แล้วเด้
นี่
ตัวติดตู้เย็นไว้เลย
จ้ะ ซอยหอมแดงใส่สักหน่อย ก็ดี จะโดนถุงมือนี่ ใส่หอมแดงเข้าไป นะพี่น้อง ลาบ plus ลาบน้ำจิ้มแจ่ว มันไม่ผิดนะ จะ กินหมูแต่ว่าใช้ดีวัวมาใส่กับ น้ำจิ้มครับไม่ผิดครับกล้องมาดูใกล้ๆเลยนี่คือ น้ำผึ้งเดือน5อีก1 EP ครับนะ เป็นดีอองตองมันแซ่บด้วยครับมันขมหวานนะกล้องมาดูเลยนะครับนี่ดูครับดู นี่นะดูนะ นี่ดูครับความหนืดความเข้มข้นของดีวัวแท้ครับ เอาข้าวเหนียวจ้ำเฉยๆเนี่ยก็ไม่ต้องกินกับหมูกินกับอะไรแล้วก็จบข่าวแล้วครับนี่นะ นี่ซอยต้นหอมใส่สักต้นหนึ่งเนาะ เพื่อให้สีสันครับ ถ้ามีการมีงานขึ้นบ้านใหม่ที่เขาทำหมูเองกันในงานนะครับ ถ้าเราไป <coughs> เราไปเที่ยวงานเขานะเขาก็จะทำแจ่วเงี้ยให้กินนี่ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ใส่ดีแบบขมๆครับเดี๋ยว อ๋อแล้วก็อย่าลืมเติมผงนัวนะ นี่ ขมครับ แจ่วอย่างนี้ สุดติ่ง พี่น้องนี่ครับสุดยอดแจ่ว ถ้าใครชอบมะนาวนะเอามะนาวใส่เข้าไปนะครับจิ้มกับเครื่องในเนี่ยเติมแป้งนัวน้อยนึงนี่นะมันจะ แซ่บมากเลย คนเหนือพ่อผมเรียกว่าหัวปุ๋มตรงนี้นะหัวปุ๋มนี่ ตรงนี้ครับปุ๋มคนเหนือเขาเรียกกระเพาะหมูว่าปุ๋ม เนี่ย กรุบๆนะครับยิ่งเป็นกระเพาะหมูมันใหม่ๆอย่างนี้นะเดี๋ยวชิมดูไอ้ตรงเนี้ยตรงไหนเนาะหัวปุ๋มมันเนาะโอ้นี่กล้องมาดูหน่อยสิ นี่ครับมันปาดมาแล้วมันจะนุ่มอย่างนี้นะครับดูนะนี่ครับ นะ โอ้ นี่หัวปุ๋มนี่ก็ อันนี้มันจะงอดงอดงอดผมชอบกินมากนะเนี่ย ป้ายานี่รู้ใจลุงเด่นมากขอชิมแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม จริงครับอันนี้จะกรอบมากนะก็มาดูให้หน่อยนี่ครับตรงนี้ กรอบมากเลยนะเนี่ย ทำข้าวต้มอร่อยครับ เดี๋ยวชิมกับน้ำจิ้มแจ่วให้ดูว่าจิ้มแล้วมันจะเป็นยังไง มันไม่ได้ผิดแปลกนะครับถ้าว่าน้ำจิ้มจะขมสำหรับคนที่ชอบกินขมนะครับ กรอบดีมาก นี่ ไส้หวานพี่น้อง ร้อนๆนะร้อนมาหน่อยนะเนี่ยดู ไส้หวานครับ นี่ปาดมาอย่างนี้นะกล้องมาดูนะครับนี่ ครับ หวานปกติเขาจะไม่กินกันอย่างนี้นะใครกินอย่างนี้เขาตีมือเลยนะครับ เพราะว่า ไส้หมูตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะมีไส้ใหญ่ไส้นั่นไส้กลางที่มันขมแต่ไส้หวานเนี่ยเขาก็จะให้ปาดกินทีละนิดๆ มันมีครีมอยู่ข้างในนะครับดูนะ ไม่ใช่ ครีมที่อยู่ข้างในนี่ครับหวาน มันมาก โอ้เหมาะเหมาะ ถ้าต้มแบบนี้นะ แล้วมีถ่านนะครับเอาไปย่างไฟต่อ โอ้เหมาะเหมาะขนาดเลยเธอชิมดูนี่พี่น้องมาดูครับ ก่อนกินลาบครับ เปิดหัวมาอย่างนี้ก่อนนี่ จิ้มกับแจ่วอย่างนี้นะครับ นุ่มปาก ไส้ได้นุ่มกระเพาะได้ความกรอบครับ
แซ่บ
ตับ ชิมดูคำหนึ่งไหม กรอบมาก
ได้ค่ะ เอากันเลยค่ะเดี๋ยวเรากินพร้อมกัน
แล้วเดี๋ยวนี่หนังหมูเราจะเอาหนังเนี่ย ใส่ลาบ นี่น้อง ทุกอย่างสุกหมดนะครับวันนี้นี่เราจะรีบเอานี้มันออกหน่อย เพราะว่ามันมันเกินไป อันนี้ไม่ดีต่อสุขภาพมากมันเป็นมันเกินไปเรา จะเอา แต่ถ้าไปกินบ้านเราเขาก็เอากินหมดอ่ะเนี่ยแล้วก็หั่นเลยครับทีนี้ นี่นะใส่ลาบหมูนะ ใส่ลาบหมูใส่แค่หมูใส่ตัวเดียวกันนี่เลย ครับ กรอบดี เนี่ย หนังหมูเนี่ยสุดยอดความอร่อย ครับส่วนที่จะเอาไปทำแหนมครับหั่นบางที่สุดเท่าที่จะบางได้ครับยิ่งบางยิ่งอร่อยครับแล้วมันจะเหนียวมากนะหนังหมูนี่ครับ นี่เลยใส่แหนมนี่ป้าทุก กินกับข้าวนี่สุดติ่งครับบางๆเลย โอ้ยตับก็แซ่บนี่ ลาบเราวันนี้ทั้งหนังทั้งไส้ทั้งกระเพาะหมูครับใส่ไว้ด้วยกันหมดเลย นะ เผ็ดๆเลยนะวันนี้นะจะเอาแบบเผ็ดๆแล้วก็ เดี๋ยวน้องฝ้ายอาจจะใส่มะนาวผมก็จะใส่มะนาวเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนหนึ่งผมก็จะแบ่งให้มันเป็นสูตรนั่นเลยครับสูตร plus ใส่แบบ
ขมบ่
ขมเปรี้ยวขมเปรี้ยวๆนี่ กระเพาะหมูนี่สุดยอดครับใส่เข้าไปเลย นี่มันอันไหนมันเหนียวๆเนี่ยปลาเราอย่างนี้นะ กรอบๆครับ นี่ อันนี้กินได้ทั้งวันเลยครับเนี่ย กินเพลินมากเลยเนี่ยมัน กัดไปก็ละลายละลายละลายให้เห็นเลยครับเนี่ยนุ่ม เนาะ ใส่กระเพาะหมูเข้าไป ลาบจานนี้แพงเลยเด้อ เนี่ยซอยบางๆนี้เลยครับนี่ มาแล้วครับวันนี้ใช้สูตรนาเล่นะ ตั้งกระทะแล้ววันนี้ใช้น้ำแร่ด้วยนะ ใช้น้ำแร่ในการทำลาบหมูครับตั้งน้ำไป สูตรนาเล่เลย เราเคยไปกินร้านอาหารแบบบางทีเขารีบขายเกินเขาจุดแก๊สฟูฟูฟูแล้วเอาเนื้อใส่ไปปุ๊บนะครับ แข็งเลยมันจะไม่มีความนุ่มครับ วันนี้เราจะใช้นี่เลยพี่น้องดู นี่คือหมูที่เรา เป็นหมูใหม่ไม่ได้หมูบดไม่ได้ซื้อหมูบดจากตลาดมานี่คือหมูแบบใหม่ๆอย่างนี้นะ เอามารวนกับน้ำอย่าใส่ตอนน้ำเดือดครับใส่ตอนนี้เลย บางคนบอกแกง หรือมันอาจจะแกงไปหรือเปล่าเธอเนี่ยออกหน่อยนึงไหมเออไม่ออกหรอกพ่อมีเครื่องใน นะครับแล้วก็รวนเลย
อยากมีข้าวคั่วเด้
จ้ะนี่รวนเลยครับนี่ รวนให้ไฟตอนไฟอ่อนๆนี่ครับหมูเราจะนุ่มครับ หมูมันจะนุ่มมันจะไม่แข็งครับ แล้วก็จะอร่อยมากลาบนี่จะอร่อยเลย นี่นะรวนไฟอ่อนๆไปเลยครับ รวนกับเตาถ่านด้วยวันนี้ คนที่เขาขาย นะเขาก็จะมารวนอย่างเงี้ย พอดีอ่ะวันหนึ่งได้3 ถุง
เออบ่ได้ กว่ามันจะนี่นะ
นี่เรารู้
แต่พ่อค้าแม่ค้าก็คงจะใช้แบบเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
ไฟแรง
แต่อันนี้มีผลต่อการกินลาบผมกินมาหลายครั้งกันแล้วเลยแล้วพอนั้นเลยทำอย่างเงี้ยมันนุ่มกว่ากันเยอะเลยครับความนุ่มของ
อืม
จะเป็นลาบเป็ดก็ได้จะเป็นไอ้ลาบหมู สูตรนี้ก็ได้มันจะนุ่มไปเลย นี่ครับ
ใส่เวลาจักหน้อย
เราก็คนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวหมูมันจะจับก้อนนะก็รวนไป หอมป้าโถหอมหอยหอยแล้วเด้อเนี่ยใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ถึงเวลาขั้นตอน นี่เลยเดี๋ยวเอาเขียงมาเลย
ค่ะ
นี่ เครื่องในมันครับเป็นตับเอย กระเพาะเอยหนังมันเอยนะครับใส่เข้ามา ใส่ไป นี่ ป้าโถมันก็จะแซ่บกันตรงนี้แหละ ใส่เสร็จก็ปรุงรสเลยครับเครื่องปรุงรสรสหมูผงปรุงรสรสหมู รวนหน่อยหนึ่ง ให้มันมีน้ำขลุกขลิกนี่แหละเดี๋ยวเราใส่น้ำมะนาวใส่ข้าวคั่วเข้าไปมันจะ แซ่บครับ ดูสีสันอย่างนี้ มาถึงเวลาขั้นตอนสำคัญครับกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะ
ค่ะ
นี่เลยครับ พริกป่น แซ่บๆข้าวคั่ว
โอ้ลืมบอกลูกเดนว่าพริกเผ็ดมากเด้อ
ไม่เป็นไร
เผ็ดเผ็ดเลยเนาะ
รวนไปเลย เดี๋ยวพี่ยังจะกินกับพริกขี้หนูสวนด้วยเนี่ย เดี๋ยวพี่จะเติมพริกส่วนตัวอีกต่างหากเอาแบบสูตรพลัด
อืม
นี่ ใช้ไฟอ่อนๆครับหมูนี่จะนุ่มจริงๆเห็นไหม ป้าโถ เติมน้ำปลา แล้วก็เกลือแกงหน่อย ผงนัว เกลือแกงแล้วก็น้ำปลาครับใส่เข้าไปเลย จวด หอมข้าวคั่วบ่
หอม
หอมข้าวคั่วป่ะพี่น้องฮะ
หอมพริกด้วย หอมพริก
พริกป่นข้าวคั่วใหม่ๆครับนี่ มะนาว มันถึงแม้จะใส่มะนาวได้แต่ว่าก็ใส่ดีลงไป ได้ที่เก่ากล้องมันดูมะนาวได้ดูอุ้ย
ก็ได้ น้ำปี๊ดๆเลย
นี่ ใส่มะนาวลูกหนึ่งเนาะ
ดูน้ำมะนาวที่สวนอยู่ทันนะ
ไรเมล็ดนะ แต่ไม่ดกครับปีนี้น้ำน้อย
มันแรงเนาะ
นี่ดูนะดูน้ำมะนาวนะดูนะครับจ
ค่ะ
วด ขั้นตอนสุดท้ายกล้องมาดูใกล้ๆเลยครับ
จ้ะ
ผมจะปิดนี่ละ เนี่ยใส่ หอมแดง กับ ต้นหอมลงไป คนๆแล้วก็ยกออกจากเตาเลยนะครับเพราะว่าไม่ให้มันสุก นี่พี่น้อง
อู้
ดู
อู้
อ๋อโถ พี่น้องเฮ้ย สุดยอดไหมครับใช้วัตถุดิบดีมากเลยนะในการรังสรรค์เมนูวันนี้เดี๋ยวเราตักเลย พาผู้จัดการกินข้าวนะครับนี่นะ
ค่ะ
สูตรพระตรงเด่นใส่ดีวัวขมๆครับ ตักมา มีน้ำอเจาะอเจาะหน่อยนี่คุณดู พี่น้องเดี๋ยวเสิร์ฟพริกขี้หนูสวนนะ ใครชอบเผ็ดก็เผ็ดไป นี่ แล้วขั้นตอนสำคัญครับ มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มาอีกแล้วสำหรับคนมาขม เอากล้องตามมาเลยเด้อ เดี๋ยวนะมาแล้วยัง นี่โอ
โอ้้
ย ดีต่อสุขภาพพี่มาก เพราะว่ามักขม ขมแซ่บขมนัวครับอันนี้ตักให้ผู้จัดการไม่ขมเนาะ
ค่ะ บ่ต้องตักหลายเด้อ
ถ้วยเราใหญ่อย่างเงี้ย
จ้ะ
ตักน้อยกับบางงามเนาะ ตักน้อยกับบางงามดิ50 บาท ผู้จัดการเอา50ลุงเด่นเอา100มาเดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บเดียวจ้ะ เด้อพี่น้องโคตรอลังการงานสร้างครับวันนี้ ลาบหมูใส่ดีวัวขมๆครับนะ มีเครื่องในนี่วางให้เพื่อนๆ FC นี้ได้ชิมกัน
ค่ะ
สูตรพลัดครัวลุงเด่นนี่เสิร์ฟมากัน2 จาน เริ่มเทิมอ่ะทางนี้เธอไม่ขมทางนี้แต่น้องฝ้ายก็ชอบขมนะ
อันนี้อร่อย อันนี้สูตรอร่อย เปรี้ยวๆซีมเบิ่งก่อน
เปรี้ยวๆสมๆเนาะ นี่คนหน่อยหนึ่ง จัดกันไปเลยครับ
อืม
หอมข้าวคั่ว พริกป่น
มันก็แซ่บจริงอะท้อง มันแซ่บจริง เขา
กิ๊กมาเลยนะเนี่ยรู้ไหมอะไรเนี่ย ใบโหระพา แล้วก็ ยอดบะกอก ผักแป้นมาทำไมโอ้สาระแหน่เธอ
ผักแป้นอะไรแซ่บ
ลืมเอาสาระแหน่มาโชว์ ครับ
ผักแป้นละแซ่บ
นี่ผักแป้นสวนยายทันเนี่ย ล้างมาแล้วเมื่อกี้นี่ไปเด็ดมาใหม่ๆเลยไปตัดมาใหม่ๆเลย ที่เขากินกับผัดไทยนะครับ กุ้ยช่าย
คิดฮอดเจ๊อ้อยเนาะ
ใครชอบกินเผ็ด พริกขี้หนูสวนไป แก่ด้วยเนี่ย แก่ละ งานเด้อ FC เด้อ
แซ่บอีก
เต็มสูตรเลยนะเนี่ย หมูนุ่มไหม
อืม หมูนุ่ม
เป็นลาบงัวไปเลยเธอไม่ใช่งัว
ประเภทค่ะ
หอม หอมดีว่ะแล้วกินกับโหระพา เนาะ
อืมอืม
เป็นลาบงัวมาได้ป่ะ
จะขมขมครับ
ดีวัวเนาะใส่ดีเข้าไป คนต้องมีดี
อืม แซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บไปอีกแบบนึง
ยอดประกอบ อยากกินตับอยากกินอะไรนี่ก็ปาดกินได้นะ ตับ หมูต้มมาเรียบร้อยแล้วก็ปาด กินได้ อยากกินตัวไหนจิ้มน้ำจิ้มแจ่วขมนี่ เพิ่มความขมครับ ไปทำงานต่างประเทศได้ไหมในโรงเรียนเนี่ย
ได้ ไปยัง กินแล้วกินทอดเขาจะกินลาบ
มันไม่มีอะไรให้กินอย่างเงี้ย
เนี่ยมันเด่นกันไปกินจิ้งโจ้ <laughs> กินอีหยังก่อนเขาเอิ่นกวางบ่กวางบ่ ต่างประเทศไม่ไร
เป็นแต่ไปอยู่เลยเนาะ พูดถึงไปทำงานคงไม่มีเวลาไปกินอย่างนั้นอีกอะ
อ๋อถ้าไปทำงานเหรออืมก็นึกว่าไปเที่ยว
ขมมากนะครับ เพิ่มความหอม เพิ่มความเปรี้ยวยอดมะกอก
อืม
เพิ่มความหวานมะเขือเปราะ เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไส้หวานเนี่ย ผ่ากินเลย จิ้มแจ่วนี่ ช่ำๆเลยครับ หวานจริง ไม่จกตา
มันสดจังเนาะ
น่าจะเป็นตอนเย็นเนาะ ผิดเวลาไปนิดนึง แต่ว่ากระแซบคือเก่า ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วขมนี่ครับ จริงๆมีแต่แจ่วนี่ก็อยู่ได้แล้วเนี่ย แซ่บแล้วเนี่ย จ้ำหอมแดงเข้าไป
อืม
พริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาแท้ ผักแป้น
กินกับลาบก็หอมดีเลยเธอ
เห็นยายปลูกมันสวยมากเลย
อืม
ต้นยาว เวลาไปกินผัดไทยเขาให้2
ปกติ
ต้นนะ
<laughs>
คิดถึงสวนย่าทวดเลยอ่ะ ผมชอบกินผักแป้นอยู่
นกอะไรเธอ น่าหักนะ น่าหักเลย
ต้องการเข็นบ้าน
เนี่ย เป็นที่เต็มขึ้นหน้าดำ <laughs> คือสีดำ
ผมชอบมาอยู่กับคน
อืมฉันต้องมาขอกินอย่างได้ยังอ่ะ
นกนี่มันชอบอยู่ใกล้คน วันนั้นแมวใครไม่รู้จัดการตัวหนึ่ง
ไม่ห้องหรอก
ที่บ้านเรา สุดยอดครับเราไปทำดู ลองชิมแบบธรรมดาก่อนดิ
ข้ามจากกระทั่ง มันไม่ได้เผ็ดมากอันนั้นเผ็ดมาก
เปรี้ยวอย่างเดียว เปรี้ยวกลมกล่อมแต่ว่า
มันพัดเกิน
ผักชีลาว อันนี้ถูกใจกว่า
มาเล่นกับคนจริงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาอยู่มาเอก แซ่บแซ่บเอ้ยพี่ลาบหมูก็แซ่บ
แล้วกินกับกินนี่ก็
ลาบหมูก็แซ่บ
ปาดกินได้เลยนะ
<laughs> ผู้ใดมักลาบเลือกเอาเลยเนาะ ลาบเป็ดลาบไก่ แต่เราก็ไม่ได้กินลาบเป็ดนานแล้วเนาะ
ลาบเป็ดบ่
ให้นาเลไม่ให้ตู้กิน ในอยู่บ้านแล้ว
ถ่ายคลิปลาบเป็ดเมื่อไหร่
<laughs> เหลืองจึงครึ่ง
โอ้เราไปทำดูพี่น้องใส่เครื่องให้ครบนะครับใส่หนังใส่ไส้ ใส่กระเพาะ ใส่ตับครับ
<laughs> ถั่วนี่มันถือ บีงัวเรื่องแต่มันก็ขม
น่าจะ
<laughs> กินกับลาบครับ
ใครปลูกผักแป้นอยู่ลองไปกินกับลาบเบิ่งเด้อ
แซ่บ หอม
เนาะมันหอมหอมฉุนๆเนาะ คิดถึงกินผัดไทยอ่ะ
อันนี้เขาจะเอาไปใส่อะไรนะ ขอกินหน่อย
แหนม
หนุกนับนับเลย เป็นไงพนัน กินข้าวอ่ะ
สมใจอยากหัวคำว่ากินลาบ เผ็ดไม่พอก็จ้ำเข้าไปจ้ำแจ่ว
เออช่วงนี้กินเผ็ดคักเนาะเจ้าเนาะ
มันไปอยู่นอนโรงพยาบาลมาหลายคืนมันแบบ บางทีอาหารก็ไม่ถูกปาก
ซื้อกินเนาะไม่ว่าแซ่บแล้ว
ไปกินวันนั้นล่าสุดไปกินอะไรนะ เจ็บปวดที่สุดเลย
ผัดกะเพรา
กะเพราหมูกรอบ น้องฝ้ายโทรมาพอดี คือแบบนอนก็ไม่สดชื่นนอนก็ไม่เต็มอิ่ม ก็สั่งผัดกะเพราหมูกรอบ ไม่ได้บอกว่าร้านไหนนะ เค็มอย่างเดียวอ่ะ ใส่แต่น้ำปลากับ อะไรไม่รู้ หมูกรอบมันเค็มปีเลยแล้วก็น้ำซอสก็เค็มไม่ใส่ซีอิ๊วขาวไม่ใส่อะไรทุกอย่างนะ กินเกลี่ยกินหมูสองสามคำ ฝ้ายโทรมาพอดีบอกฝ้ายเธอมากินผัดกะเพราร้านพอผมเจอเช็คบิลออกมานะฝรั่งเห็นลุงเด่นนั่งกิน
อืม
มันเป็นร้านสตรีทฟู้ดริมฟุตบาทเขาเพิ่งมาเปิดร้านใหม่ ฝรั่งเห็นลุงเด่นมาฝรั่งก็ จะไปกินต่อ
อืมให้
คิดในใจโอ้ตายแล้วเสียชื่อ <laughs> ฝรั่งกินนี่ฝรั่งคงจะโอ้ my god เลยแหละ
บ้านเขาไม่กินเค็มอยู่แล้วเนาะ
เขาไม่ลงจะขายอาหารตามสั่งก็ซื้อซอสน้ำมันหอยดีๆนิดนึงซื้อซีอิ๊วขาวดีๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ใช้น้ำซีอิ๊วขาวเกรด5มั้ง
อืม
เค็มไปเยอะ
กำลังเปิดร้านใหม่เด้ บ้านได้ฮูขนาดรสมือหรือเปล่า
เค็มอย่างเดียวไม่กลมกล่อมเลย
ลืมใส่ผงชูรส
ไม่รู้อะแต่ว่าเค็ม
ต้องไปซื้อผงชูรสด้วย
เพื่อนๆมีโอกาส ลองไปทำดูครับสูตรนี้ อร่อย แซ่บ ถูกใจ
มันจะใส่ผงชูรสไป บ่
ใส่แล้ว
แต่
ลืมยังไงเนาะ โอ้เนี่ยกินนั่งกินตับกินอะไรเล่นก็ อร่อยดี
ค่ะ
แซ่บครับพี่น้องนี่มีโอกาสเราไปทำเบิร์เด้อ เราไปทำดูไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีดีใส่ดีเข้าไปอีกเนี่ย
ยิ่งมีเครื่องนี้เยอะๆลาบหมูอร่อยแบบชูเลยเนาะเธอเนาะแซ่บ
จะกินเนี่ยปีใหม่สงกรานต์ลองไปทำกินกันดูครับ ซื้อมา แล้วก็มาทำกินกันอย่างนี้ครอบครัว ใครอยากเอาไปย่างเอาไปย่างต่อมันจะแห้งๆกรอบๆเลย แซ่บนะครับลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า เราสองคนขอตัวไปก่อน
จ้า
ใกล้ปีใหม่แล้วดูแลรักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ FC ค่ะเที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชุ่มฉ่ำกันทุกคนเด้อ
นี่ไงชุ่มฉ่ำแล้วเนี่ยเอาพัดลมมาจะไปลมสบาย
<laughs>